สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาพ่อพี่พ่อน้องอีกมือนึงเนาะนะครับเอาพี่น้องว่าน้ำยังนี่นะครับที่ขวัญใจชาวทุ่งไฮใส่ขวดไว้นี่นะครับ ใสติงลิงเป็นตะ กุ้งเลยเด้อ ที่แน่ๆบ่แม่นน้ำเหล้าเด้อ <laughs> บ่แม่นเหล้าต้มนี่พี่น้องเด้อนะครับ อ่ะนะครับเฉลยน้ำขี้เถ้านะพี่น้องเนาะน้ำขี้เถ้า ไม่ใหญ่ว่าน้ำขี้เถ้าแต่เก่าคุณนี่เล่ตัวอันนี้คือใสครับแต่ไปเฮ็ดจังไดว่าซั่นนะครับที่ได้ใสขนาดนี้นะครับก็คือเอาขี้เถ้ามาละลายน้ำนะครับ ขี้เถ้าหนึ่งกิโลนะครับต่อน้ำสามลิตรนะครับละลายใส่กันดีๆถ้าบ่อยากได้หลายปานนั้นก็ลดลงตามส่วน นะครับขี้เถ้าหนึ่งกิโลต่อน้ำสามลิตรละลายใส่กันดีๆข้นให้แตกเอเล่จนขุ่นเอเล่พุ่น ปาถิ่มไว้ละลายขึ้นมันตกตะกอนแล้วก็ลิ้นเอาแต่น้ำใสๆมันมานะครับพี่น้อง นะครับในคลิปก่อนก็จะถูกนำเสนอว่าในน้ำขี้เถ้านะครับมีธาตุโพแทสเซียมนะครับซึ่งเป็นธาตุอาหารหลักตัวที่สาม ที่พืชนำไปใช้ประโยชน์ในการสะสมแป้งสะสมน้ำตาลเคลื่อนย้ายแป้งเคลื่อนย้ายน้ำตาลขึ้นสู่หมากสู่ผลเฮ็ดให้ผลมีรสหวานนะครับโพแทสเซียมจากธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะปุ๋ยน้ำขี้เถ้าหรือน้ำขี้เถ้านะครับหรือกับ ผู้เฒ่าเก่าเพื่อเอาไป ห้อยใต้ใต้ต้นไม้ใต้ต้นหมากกระทันใต้ต้นหมาก มีมะม่วงก็แล้วแต่ละเพื่อให้หวานนั่นเองนะครับพี่น้อง นะครับ เมื่อนี้ก็เลยจะคุยกันว่าในน้ำขี้เถ้านี่ มันมีค่าการนำไฟฟ้าเท่าไหร่ค่าการนำไฟฟ้านี่หมายถึง ค่าที่มีสารละลายละลายอยู่นี่เนี่ยนะมีแร่ธาตุละลายอยู่ในน้ำขี้เถ้าถ้ามันละลายอยู่หลาย ถ้ามันมีแร่ธาตุอยู่หลายกับค่าการนำไฟฟ้าจะสูงถ้ามันมีหน่อยค่าการนำไฟฟ้าจะต่ำไอ้แร่ธาตุที่ละลายอยู่นี่หมายถึง <coughs> ธาตุโพแทสเซียมพี่น้องเพราะว่าในน้ำขี้เถ้านะครับจริงๆมีหลายธาตุอยู่นะครับมีหลายแร่หลายธาตุอยู่แต่ว่าไอ้ที่ละลายน้ำได้จริงๆนี่มีอยู่แค่สองสามตัวเท่านั้นนะครับ ไอ้ที่ละลายน้ำได้นี่ก็หมายถึงว่าเป็นแร่ธาตุที่พืชสามารถนำไปใช้ได้เนาะพี่น้องเนาะมันจังละลายน้ำได้นะครับเพราะว่าพืชดูดน้ำขึ้นไปแร่ธาตุตัวนี้ก็ขึ้นไปตามน้ำส่วนที่ไม่ละลายน้ำก็คือแร่ธาตุที่มันตกตะกอนอยู่กับกากขี้เถ้านะครับอย่างเช่นพวกซิลิก้าซิลิคอนนะครับพี่น้องนะครับจริงๆในขี้เถ้ามีซิลิก้ามีซิลิคอนสูงนะครับซึ่งธาตุซิลิก้าซิลิคอนนี้ ทำให้พืชตั้งตรงนะครับเซลล์แข็งแรงนะครับ เจริญเติบโตดี ป้องกันการเข้าทำลายของโรคและแมลงนะครับพี่น้องสารซิลิคอนสารซิลิก้านะครับแต่มันบ่ละลายน้ำนะครับพี่น้องนะครับมันไม่ละลายน้ำนะครับก็เลยบ่มีอยู่ในนี่เนาะซีที่ละลายออกมาอยู่ในนี่มีอยู่สองสามตัวอย่างเช่นตัวแรกละโพแทสเซียมคาร์บอเนตนะครับพี่น้องธาตุโพแทสเซียมนั่นแหละนะครับตัวที่สอง โซเดียมคาร์บอเนตเกลือนะครับพี่น้อง ตัวที่สาม โพแทสเซียมซัลเฟตกับโพแทสเซียมนะแต่มี กำมะถัน อยู่ในรูปของไอสารประกอบกำมะถันนำนะครับ หูได้จะได้ว่ามีเกลือผสมมาพี่น้องซีมมึงบ่ขวัญใจชาวทุ่งซีมแล้วนะครับน้ำขี้เถ้าเอาลองพี่น้องทายด้วยน้ำจังเป็นเป็นรสชาติจังได นะครับที่แน่ๆบ่หวานละ <laughs> มันจะออกเข้มๆนะครับพี่น้องนั่นก็คือหมายถึงว่ามีเกลือละลายอยู่นะครับในปริมาณเติบหนึ่งอยู่นะครับเมื่อนี้ก็เลยจะมาวัดค่าการนำไฟฟ้าลองเบิ่งหรือค่า อี ซี นะครับว่าแร่ธาตุที่ละลายอยู่ในนี้ส่วนใหญ่กับโพแทสเซียมนั่นแหละนะครับพี่น้อง ว่ามีหน่อยมีหลายส่ำใดนะครับพี่น้องอ่ะเพื่อพี่น้องได้นำไปใส่ครับมั่นใจว่าโอ้มันมีธาตุอาหารพืชเช่นโพแทสเซียมละลายอยู่อีหลีตัวนี้นะครับ บ่แม่นน้ำขี้เถ้าละลายแต่เนี่ยสั่นเดี๋ยวจะวัดให้เบิ่งพร้อมกับค่ากะ ความเป็นกรดเป็นด่างเขาบอกว่าน้ำขี้เถ้านะครับพี่น้อง มีมีค่าความเป็นด่างสูงประมาณเก้าถึงสิบนะครับ ค่าความเป็นด่างนะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวจะวัดให้เบิ่งเอาขวดได้ไหมไงเอาขวดนี้เนาะขวดใสๆนี่เนาะ เอาขวดนี้บ่ ขวดไหนก็เอารวมคือกันบ่แล้วน้ำขี้เถ้าจะคู่เดียวกันลวดไล่ตายมันจะไม่ไงวะอ่ะจะเทออกมาพี่น้องนะนะครับ บ่มีกลิ่นพี่น้องไม่มีกลิ่นแต่มีรส นั่นก็คือน้ำขี้เถ้า อ่ะเทออกเกือบเบิดหมดละนะครับ เข้มปลาแหลมปลาแหลม เข้มเข้มฝาดฝาดจักหน่อยนะครับอ่ะ ถามว่ากินได้บ่ก็อาจจะกินได้ย่วนละแต่ว่าจะไปกินตอนมันสิเหี่ยวฝืด อ่ะมาเบิ่งบัดที่แรก อันดับแรกนี่จะวัดวัดค่า พี เอช เนาะพี่น้องเนาะด้วยเครื่องมือขวัญใจชาวทุ่งเอาเขามาตั้งแต่โคกหนองนานะครับก็มาวัด นะครับวัดค่า พี เอช มันจะได้เก้าถึงสิบคือเขาว่าบอกเก้ากลัวบ่นะครับจุ่มลงไปเลย จุ่มเอาจะจุ่มลงลงเลิกแล้วล่ะตายโคลอซะ พี่น้อง อ่ะนะครับ อ่ะพี่น้องอาจจะไม่เห็นเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับพี่น้อง ได้ที่ เก้าจุดห้าสาม นะครับโอ้โหคือจุ่มลงครับเลย เก้าจุดห้าสาม นะครับค่าความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ที่ เก้าจุดห้าสาม นะครับพี่น้องนะครับอ่ะ ตามที่เขาบอกมาเลยเนาะประมาณเก้าหรือสิบนะครับอันนี้ได้ เก้าจุดห้าสาม นะครับพี่น้องนะครับ เอาบัตรเบื้องค่าการนำไฟฟ้า เก้าจุดห้าสาม ถือว่าเป็นด่างค่อนข้างสูงนะพี่น้องเนาะน้ำขี้เถ้าน้ำด่างนั่นเองนะครับพี่น้องนะครับ ส่วนประโยชน์บอกมาแล้วในคลิปก่อนๆนะครับให้ธาตุโพแทสเซียมพืช แล้วก็ กำจัดเพลี้ยโดยเฉพาะเพลี้ยตัวอ่อนๆที่อยู่น้ำต้นพืชผักของเฮานะครับพี่น้องเจอน้ำด่างก็ไปเกาหญ้าเกายางขั้นค่ายอพยพหนีถึงห้องถึงไห้ อยู่ยาก อ่ะมาเบิ่งค่าการนำไฟฟ้าตั้งไปที่ค่า อี ซี นะครับพี่น้อง มาวัดเบิ่งนะครับมันจะเท่าไหร่ จุ่มจุ่มลงเลิกแล้วเราที่ตาย อ่ะ เดี๋ยวล็อกเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่ะอยู่แล้วบัดนี้ เจ็ดเจ็ดเก้าแปด นะครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ไมโครซีเมนส์ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ไมโครซีเมนส์หรือ เจ็ดจุดเจ็ดเก้า มิลลิซีเมนส์นะครับพี่น้องอากาศถือว่าแร่ธาตุละลายอยู่หลายเติบอยู่ก็คงจะเป็นพวกโพแทสเซียมกับพวกเกลือพวกไอ้ ไอ้นี่ก็ล่ะ <coughs> กำมะถันเนาะนะครับ แล้วก็พวก กรดคาร์บอนนะครับพี่น้องพวกคาร์บอนนะครับ ที่แน่ๆก็คือโพแทสเซียมละที่ละลายออกมาเนี่ยครับพี่น้อง นะครับอ่ะ เจ็ดจุด เจ็ดเก้า นะครับพี่น้องมิลลิซีเมนส์หรือ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ไมโครซีเมนส์นะพี่น้องนะครับ กลับหลังกันหน่อยเนาะแต่ก็ถือว่าสูงอยู่เอานะครับพี่น้องเมื่อพี่น้องเอาน้ำขี้เถ้าไปหดพืช ไปฉีดพ่นต้นพืชเฮา หรือจะไปลดลงดินก็แล้วแต่นะครับพี่น้องก็มั่นใจว่าในน้ำขี้เถ้ามีแร่ธาตุละลายอยู่อย่างน้อยก็ต้องเป็นพวก โพแทสเซียมละเนาะนะพี่น้องนะครับที่หลงเหลือจากการเผาไหม้นะครับพี่น้องเพราะว่า ในการเผาไหม้แต่ละครั้งนะครับจะไม่ การเผาไหม้นี่ ไหม้ทั้งเบิด เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หลงเหลือก็คือลักษณะของขี้เถ้านะครับ แต่ขี้เถ้านี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่จะละลายละลายน้ำแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะบ่ละลายน้ำไอ้ส่วนที่ละลายน้ำประมาณก็คือแร่ธาตุต่างๆนะครับพี่น้องหนึ่งในนั้นก็คือธาตุโพแทสเซียมนะครับพี่น้องเอาได้วัดให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วนะครับความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ที่ เก้าจุดห้า หรือเก้ากว่าๆนะครับเกือบสิบ ส่วนค่าการนำไฟฟ้านะครับอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ไมโครซีเมนส์หรือ เจ็ดจุดเจ็ดเก้า มิลลิซีเมนส์นะพี่น้อง เจ็ดจุดแปดศูนย์ พอละไปเพราะว่าเก้า เก้าแปดไหมนะครับอ่ะ เจ็ดจุดแปดศูนย์ มิลลิซีเมนส์ก็ถือว่า ค่าการนำไฟฟ้าก็ ค่อนข้างจะสูงในจังหน่อยเนาะแร่ธาตุต่างๆก็ละลายอยู่นี่นะครับไอ้ค่าการนำไฟฟ้าหรือค่าไอ้ของสารละลาย ก็บ่จำเป็นว่าต้องเป็นปริมาณของปุ๋ยเสมอไปที่พี่น้องอาจจะเป็นแร่ธาตุอื่นที่ปนมานำนะครับอาจจะเป็นแร่ธาตุโลหะอื่นที่นำไฟฟ้าปนมานำแต่ ในนี่เฮาวัดหาค่าการนำไฟฟ้าของโพแทสเซียมเพราะว่าเฮาเชื่อว่ามีธาตุโพแทสเซียมละลายอยู่นี่เฮาก็วัดมาแล้วได้ เจ็ดจุดเจ็ดเก้า เจ็ดจุดแปดศูนย์ เนาะนะครับ อ่ะพี่น้องเอาไปใส่ไปยังก็มั่นใจบัดนะครับว่าน้ำขี้เถ้านะครับมีแร่ธาตุละลายอยู่จริงนะครับพี่น้องซึ่งเขาวิเคราะห์วิจัยมาแล้วบอกว่าเป็นโพแทสเซียมส่วนใหญ่ ที่ละลายน้ำนะครับพี่น้องก็คือธาตุที่ละลายน้ำนั่นแหละนะครับ มีอยู่ประมาณ สองสาม ตัวตามที่ขวัญใจชาวทุ่งบอกนะครับพี่น้องอ้าวพี่น้องนำไปใส่ก็ เฮ็ดให้ต้นไม้เจริญเติบโตแข็งแรงเลยเป็นตัวเสริมพี่น้องนะครับ น้ำขี้เถ้านะครับมีลักษณะเป็นด่างอย่างแรงนะครับพี่น้องนะครับ ในระหว่างการหมักปุ๋ยนี่นะครับเราก็สามารถ ที่จริงบ่ต้องเอาไป เทหดกองปุ๋ยหมักในช่วงที่กำลังหมักจะฟ้าวเอาไปเทหดพี่น้องนะครับพูนบาดเฮาสิใส่ปุ๋ยเฮาจังเอาไปเทหดกองปุ๋ยแล้วก็เอาไปใส่นะครับเป็นหยังเจ้าบ่ให้เทในช่วงที่กำลังหมักปุ๋ยเนื่องจาก จุลินทรีย์ส่วนใหญ่ทำงานอยู่ในสภาวะเป็นกรดอ่อนทำงานได้ดีในสภาพที่เป็นกรดอ่อนเนื่องจากจุลินทรีย์มันผลิตกรดเหล่านั้นขึ้นมาเพื่อย่อยสลายอินทรีย์สารนะครับพี่น้องถ้าเอาด่างนี่ไปเทใส่ซื้อหรือมีสภาพด่างที่เข้มข้นไปเทใส่นี่อาจจะทำให้จุลินทรีย์ชะงักการทำงาน กำลัง ย่อยกำลังพ่วนอยู่ดีๆจะเอาน้ำยังมาเทหดหลังขั้นยาวลงอาจจะหยุดเทศงานก็ได้นะครับ ฉะนั้น เราเอาไปใส่หลังจากหมักปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเอาไปหดร่วมกันกับปุ๋ยเนาะเพียงว่าแม้กระทั่งปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับในการหมักปุ๋ยโอ้ยย่านเสียธาตุโพแทสเซียมเอาไปผสมลงในถังหมักเลยบ่กับบ่แนะนำนะครับพี่น้อง อย่างเช่นบรรดาพวกวัสดุปูนต่างๆให้กันในระหว่างการหมักปุ๋ยหมักนี่ ไม่ควรนำไปผสมเพราะจะทำให้จุลินทรีย์ชะงักการทำงานหรือ จุลินทรีย์ทำงานได้ช้าลงนะครับพี่น้องเนื่องจากว่าสภาพ แวดล้อมมันบ่เหมาะสมนะครับเราจะผสมได้ก็ต่อเมื่อปุ๋ยเราเป็นเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะใส่แล้วเราจึงอาจจะผสมโดโลไมต์ผสมปูนขาวไปน้ำหลังตั้งเอาไปใส่อย่างนี้นะครับพี่น้องนะครับ นะครับน้ำขี้เถ้าก็คือกันนะครับหลังจากเป็นเรียบร้อยแล้วโอ้เป็นปุ๋ยเป็นหยังแล้วเราจึงเอาไปหดผสมร่วมกันนะครับพี่น้องช่วงนี้ก็เอาไว้นี่ซะก่อนนะครับ อ่ะเมื่อนี้เอาการวัดค่าการนำไฟฟ้าหรือวัดค่าปุ๋ยเอาเว้าตามความเข้าใจของไทบ้านเฮากับวัดค่าปุ๋ยในน้ำขี้เถ้าว่ามีบ่ก็มีเนาะพี่น้องเนาะ เจ็ดจุดเจ็ด เจ็ดจุดแปดศูนย์ เอ่อ เจ็ดจุดแปดศูนย์ มิลลิซีเมนส์นะครับพี่น้องหรือ เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ไมโครซีเมนส์นะครับส่วนค่าความเป็นกรดเป็นด่างก็ฮู้แล้วนะ เก้าจุดห้าสาม นะครับประมาณเก้าหรือสิบนะครับพี่น้อง นี่คือคุณสมบัติของน้ำขี้เถ้าหรือ ปุ๋ยโพแทสเซียมที่ได้จากธรรมชาตินะครับพี่น้องอ่ะพี่น้องผู้ใดกำลังสิหมักน้ำขี้เถ้าไปใส่กะว่าชาวทุ่งวัดให้เบิ่งแล้วอ่ะอ่ะมีปุ๋ยตัวนี้มีค่าการนำไฟฟ้าสูงเติบอยู่อ่ะใส่ได้ด้วยความแจบใจแล้วบัดนี้ว่าซั่นบ่แม่นหดเป่าๆซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะมื้อนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆจะพ้อกันใหม่นะครับพี่น้องมีสาระหยังดีๆจะพ้อกันใหม่อีกเนาะอ่ะขอขอบคุญขอบคุณทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาชมมาตลอดนะครับพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับ